มงคล อะไรในบรรดามงคลสามอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะให้อัตตานั้นบริสุทธิ์จากสังสารวัฏอย่างนี้ก็บัญญัติปฏิปทา ข้อประพฤติข้อปฏิบัติ นะ เป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือไปจาก มัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ นั่นก็คือ นะ ปฏิบัติในวัด ที่เรียกว่าโควัดบ้างนะครับคือเป็นอยู่อย่างโคพูดง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน นะสุนัขวัดบ้างคือเป็นอยู่อย่างสุนัข พูดง่ายๆว่าเป็นอยู่ตามธรรมชาติที่สุดทำอย่างนี้แล้วก็จะหมดจดจากสังสารวัฏ นะครับหรือไม่ก็มีการทรมานร่างกายให้ลำบาก อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นปฏิปทาของคนที่ยึดอัตตาทั้งนั้นมีความเห็นผิดว่าอัตตานี้อยู่จะ เพราะฉะนั้นจะให้อัตตาบริสุทธิ์ต้องทำอย่างนี้และอย่างนี้นะครับ ก็ทิฏฐิทั้งหลายย่อมมีเพราะมีสักกายทิฏฐิ ถ้าไม่มีสักกายทิฏฐิก็ย่อมไม่มี นะ มันมาจากสักกายทิฏฐิก่อน นะครับ สักกายทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิด ในกายที่มีอยู่ นี่คือในอุปาทานขันธ์ห้าที่คลองอยู่นี่เองนะครับ เพราะมันเรามีความเห็นผิดอยู่พอเราได้ขันธ์ห้ามาปั๊บ นะจับตั้งแต่ปฏิสนธิเลย ทิฏฐิความเห็นผิดนั้นก็ตามก็ไปทีเดียว ยังไม่ได้ฟังไอ้ วาทะของพวกสมณพราหมณ์ผู้มีมิจฉาวาทะอะไรอะไรเลย ก็ตาม ทิฏฐินี้ก็มีแหละ นะครับ เป็นอนุสัยดองอยู่ในสันดานเป็นสังโยชน์ที่เรายังละไม่ได้ นะครับ ติดมาตั้งแต่ครั้งไหนไม่อาจจะทราบได้ในเมื่อเบื้องต้นของสังสารวัฏไม่ปรากฏ นะครับ คิดโดยมาตั้งแต่ปฏิสนธิแล้วอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ ไม่ใช่ของง่ายเลยที่จะกำจัดได้ นะครับ แต่ปรากฏว่ามีผู้กำจัดได้ เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติ ตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุศาสน์ไว้ นะ ซึ่งปฏิปทานั้นเป็นปฏิปทาที่ถูก สวนกระแสทิฏฐิเป็นไปเพื่อกำจัดทิฏฐิได้ นะครับ <coughs> คนที่กำจัดทิฏฐิได้โดยประการที่ทิฏฐินั้น ไม่อาจจะเกิดขึ้นครอบงำจิตของท่านได้เลยท่านเรียกว่าพระโสดาบัน นะครับจับตั้งแต่ทีแรก เพราะฉะนั้นพระโสดาบันนี่ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆนะครับเพราะทิฏฐิเป็นของละยากท่านละได้แต่ก็แสดงว่า ท่านต้องสั่งสมบุญญาธิการเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้หลายภพหลายชาติทีเดียวนะครับ จึงเป็นบุคคลที่ควรแก่การกราบการไหว้เป็นเนื้อนาบุญของโลกเสียจริงๆนะครับ สักกายทิฏฐิมีก่อนทิฏฐิอะไรๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่มีสักกายทิฏฐิทิฏฐิทั้งหลายก็ไม่มี ข้อนี้ก็สมจริงที่ท่านพระอิสิทัตตเถระ กล่าวกับท่านจิตตคฤหบดีว่า อิมาโกคหปติทิฏฐิโย ตัววเวนะเอาออกไปแล้วนะเกินนะ สักกายทิฏฐิยาสติโหนติสักกายทิฏฐิยาอสตินะโหนติ แปลว่าดูกระท่านคฤหบดี เมื่อมีสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิเหล่านี้จึงมีเมื่อไม่มีสักกายทิฏฐิทิฏฐิเหล่านี้ก็มีไม่ได้ทิฏฐิเหล่านี้ก็คือทิฏฐิทั้ง62นะ ดังนี้ สักกายทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดในกายที่มีอยู่ ก็คำว่าสักกายะที่แปลว่ากายที่มีอยู่นั้น กายที่มีอยู่ ในที่นี้นั้นได้แก่อุปาทานขันธ์ห้าที่มีอยู่นั่นเอง นะ ก็สักกายทิฏฐินั้นท่านบอกว่ามี20อาการ เพราะเป็นไปในอุปาทานและ อุปาทานขันธ์ห้าขันธ์ละ4อาการอย่างนี้คือ ว่าในรูปขันธ์ก่อน ย่อมเห็นรูปว่าเป็นเรา นะ พูดง่ายๆว่ารูปอันไหนเราก็อันนั้นเราอันไหนรูปก็อันนั้น นะ <coughs> เป็นอันเดียวกัน รูปแตกดับก็เป็นอันว่าเราแตกดับด้วย ย่อมเห็นรูปว่ามีเรา นะรูปนั้นไม่ใช่เราหรอก แต่ว่ารูปเป็นผู้มีเรา นะ รูปเป็นผู้มีเราฟังยากจังเลยในรูปเป็นผู้มีเรานะเป็นยังไง นะครับ หมายความว่าเราที่มี <coughs> ขึ้นมาได้ก็เพราะมีรูปก่อนพอรูปมีนะครับจึงมีเรา ย่อมเห็นว่าเรามีรูป เราเป็นฝ่ายมีรูป นะครับเราก็อีกอย่างหนึ่ง คือว่าเราเนี่ยเขาตั้งไว้ในเป็นอีกฐานะหนึ่งจะมีรูปก็ไม่ก็ได้ไม่มีก็ได้ นะครับ ทีนี้เกิดว่าเป็นเราที่มีรูปก็เท่านั้นเอง เป็น <coughs> แล้วก็ย่อมเห็นว่ารูปมีในเราอีก นะ แทนที่เรามีในรูป ย่อมเห็นรูปว่ามีเรา ย่อมเห็นว่าเรามีรูปคือเป็นผู้มีเรามีในรูปนะครับคือเราว่าซึมซาบสิงอยู่ในรูป แล้วก็ย่อมเห็นว่ารูปมีในเรา คือรูปนั้นมีอยู่ในตัวเรา นะ อธิบายได้อีกเพิ่มได้อีกนิดนึงนะครับ คำว่าย่อมเห็นรูปว่าเป็นเรานะคือเป็นอันเดียวกัน คำว่าเห็นรูปว่ามีเรานะครับ นะท่านบอกว่าย่อมเห็นรูปว่า มีนามนั่นเองพวกนี้ยึดเอานามว่าเป็นเรา แล้วรูปนั้นเป็นผู้มีนาม นะครับ รูปนั้นเป็นผู้มีนาม นะครับก็เท่ากับว่ารูปนั้นเป็นผู้มีเรา นะ ย่อมเห็นว่าเรามีในรูป ก็คือยึดเอานามว่าเป็นเรานั่นแหละนามก็คือเวทนาสัญญาสังขาร ยึดเอานามว่าเป็นเรานั่นแหละ แล้วเรานี้มีอยู่ในรูปไม่ใช่มีอยู่ในที่ไหน นะครับ พูดง่ายๆว่านามนี้มีที่ตั้งที่อาศัยที่ตั้งที่อาศัยนั่นคืออะไรคือรูป นะครับ จึงเห็นว่าเรามีในรูป ย่อมเห็นว่ารูปมีในเราก็ทำนองเดียวกันนะครับ แต่กลับกันเสียตอนนั้นรูปมีอยู่ในนาม นะนามเป็นที่ตั้งที่อาศัยของรูป กลับกันกับอย่างที่สาม นะครับ อย่างที่สามนั้น นะ รูปนั้นเป็นที่ตั้งที่อาศัยของเราคือนาม นะครับ แต่อย่างที่สี่นั้น นามนั่นเป็นที่ตั้งที่อาศัยของรูป นะ อย่างที่สามแปลกไปอย่างนี้อีกนะครับเกี่ยวกับว่า ถ้าไม่มีรูปเป็นที่ตั้งที่อาศัยนั้นนามก็มีไม่ได้ นามที่ยึดว่าเป็นเรานั้นก็มีไม่ได้อย่างที่สี่นั้น ถ้าไม่มีนาม คือ ถ้าไม่มีเราคือนามเป็นที่ตั้งที่อาศัยนั้นรูปก็มีไม่ได้ นะครับเป็นอย่างนี้ <coughs> ลำบากนะ ปกติ นะถ้าหากว่าไม่มีการพิจารณาแยกแยะ รูปแต่ละรูปนามแต่ละนามมีการถือเอาโดยความเป็นกลุ่มก้อน นะครับ ในประชุม ร่างกายของเราเนี่ยร่างกายของเราเป็นที่ประชุมธาตุสี่ เมื่อไม่มีปัญญาพิจารณาแยกแยะธาตุแต่ละธาตุนะครับก็ถือเอาโดยความเป็นกลุ่มก้อนไปหมดนะครับ นะ ถือเอาว่าเป็นเราไปเลยก็ได้ธาตุสี่นั้น นะถือเอาว่าเป็นสถานที่ตั้งของนามคือเราก็ได้ นะครับเป็นอันว่าเรานี่มีอยู่ในรูปนี้ นะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ บางพวกก็เห็นว่าเอาธาตุสี่นี้ มันก็เกี่ยวกับว่ามีปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นก่อน เพราะนั้นธาตุสี่เนี่ยเอาก็จริงๆมีนามเป็นที่ตั้งที่อาศัย เห็นได้ชัดว่าพอนามแตกดับธาตุสี่นี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนามต่างหากเป็นที่ตั้งที่อาศัยของรูป เขาก็คิดเข้าท่าของเขาเหมือนกันแต่เอาก็จริงๆเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น <laughs> อย่างนี้นะ <coughs> คำว่าเห็นรูปว่าเป็นเราเนี่ยเป็น อุจเฉทวาทะ หรืออุจเฉททิฏฐิความเห็นผิดว่าขาดศูนย์ เพราะว่า รูปเห็นชัดเลยว่าเป็นของแตกดับพอยึดเอารูปว่าเป็นเรา พอถึงคราวที่รูปแตกดับ ก็เป็นนั้นว่าเราพลอยแตกดับไปด้วยหมดกันแค่นั้น นะ ส่วนสามอย่างที่เหลือสงเคราะห์ก็เป็นสัสสตทิฏฐิหมด นะครับ เพราะว่า รูปก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่รูปรูปจะแตกดับก็แตกดับไปแต่เราหาแตกดับตามไปไม่ นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าเองในปฏิสัมภิทามรรคพระสารีบุตรว่าไว้ชัดเจน นะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะในขันธ์แต่ละขันธ์ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า สัสสตทิฏฐิความเห็นผิดว่ายั่งยืน มีมากกว่าอุจเฉททิฏฐิ นะครับ ท่านบอกว่าแม้ในขันธ์ที่เหลือมีเวทนาก็ขันธ์เป็นต้นก็อย่างนี้เหมือนกันโดยในว่าย่อมเห็นเวทนาว่าเป็นเราเป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงรวมเป็นสักกายทิฏฐิ20นะเมื่อเป็นเช่นนี้ จึงมีคนที่ เป็นสัสสตทิฏฐิมากกว่าอุจเฉททิฏฐิเป็นธรรมดา นะครับ เอาก็จริงๆพวกอุจเฉททิฏฐินะ ประเภทปากแข็งนะครับ ว่าไม่เชื่อหรอกว่าชาติหน้านี้ ตายแล้วคนเราก็สิ้นสุดกันแค่นั้นแค่ตายอย่ามาพูดเลยว่าจะมีภพหน้าชาติหน้า สวรรค์ในอกนรกในใจไม่มีรออยู่เป็นภพเป็นภูมิอะไรต่างหาก นะ พอใกล้จะตายก็จริงๆหวั่นไหวนะครับ ชักจะมีปฏิญญาโลเลว่างั้นนะ พอใกล้จะตายขึ้นมาก็เอ๊ะถ้าเผื่อว่าชาติหน้ามันมีแย่เลยเราไม่ได้ทำบุญเอาไว้เลยเนี่ย นะ ทำบาปมาก็เยอะเดี๋ยวก็ตกนรกเท่านั้นได้จึงคิดทำบุญตอนนั้นเห็นไหม มีอะไรอะไรก็ยกถวายวัดหมดแม้แต่บ้าน <laughs> แต่ก่อนหน้านี้นะฮะปากแข็งทีเดียวว่าชาติหน้า ภพหน้าไม่มีและก็ไม่ทำบุญทั้งหลาย มีทานเป็นต้นตั้งหน้าตั้งตาทำแต่กรรมชั่ว นะครับพอใกล้จะตายทำไมถึงเปลี่ยนใจ นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม้พวกอุจเฉททิฏฐินั้นก็ยังหาความแน่นอนได้ยากอีก คนเราส่วนมากจะเป็นสัสสตทิฏฐินะ ถึงพวกเรานี่ก็เหมือนกันอย่างฟังธรรมะ ถ้าหากว่าไม่มีภพหน้าชาติหน้าแล้วเราจะฟังธรรมไปทำไม นะ ปฏิบัติธรรมไปทำไม นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะฟังธรรมมันมีแต่เรื่องหนักสมองต้องขบคิดถึงเหตุถึงผลอย่างนั้นอย่างนี้ยิ่งการปฏิบัติซึ่งเป็นปฏิปทาฝืนกิเลสยิ่งยากไปกว่านั้นอีกแล้วเรื่องอะไรมาลำบากจากของพวกนี้ไม่กี่วันก็ตายแล้ว หาสู้หาความสุขไปแต่ละวันไม่ได้อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายก็แล้วกันแค่นี้ก็อยู่สบาย นะ ทำไมไม่เอาอย่างนี้ นะครับ ที่พวกเราทำอย่างนี้เพราะเราเป็นพวกสัสสตทิฏฐิใช่ไหมครับ นะที่มาทำอย่างนี้เพราะ พวกเราเป็นสัสสตทิฏฐิไหมใช่ไหม มีคนหลงต่อไปว่าใช่ก็เยอะนะไปถามที่อื่นนะใช่ใช่เชื่อเพราะเชื่อว่ามีชาติหน้า นะ ก็รีบว่า ด่วนตอบไม่คิดให้รอบคอบ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นอันว่าใครมีมิจฉาทิฏฐิคนนั้นจะต้องฟังธรรม จะต้องทำบุญ นะเพราะเราทั้งที่มีมิจฉาทิฏฐิก็ยังยินดีในการทำบาปทั้งอะไรอยู่อย่างนั้น <laughs> เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในอำนาจนี่ครับ นะครับ กิเลสก็มีนะครับ กิเลสก็มีเขายินดีในอันที่จะทำอะไรคล้อยตามกิเลสมากกว่า นะไอการฟังธรรมอะไรเนี่ยมันเรื่องของคนที่สั่งสมมา ในทางปัญญามากมายจึงยินดีในการฟังธรรม เพราะมันหาความรื่นรมย์หาความบันเทิงได้ยาก พระธรรมของพระพุทธเจ้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าประกอบด้วย ไตรลักษณ์ นะครับคำว่าประกอบด้วยไตรลักษณ์คือว่าผู้ฟังฟังแล้วใจน้อมไป ในอันที่จะสำคัญว่าไม่เที่ยงบ้าง สำคัญว่าเป็นทุกข์บ้างสำคัญว่าเป็นอนัตตาบ้างไอ้ตรงนี้แหละ นะมันจะสร้างความไม่บันเทิงให้เกิดขึ้นแต่ว่าความ สร้างความสลดใจเป็นเหตุให้คนนั้น ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะครับเป็นอย่างนี้ต่างหาก แต่ก็ยินดีฟังกันได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่มาเริ่มกัน ที่ภพนี้หรือชาตินี้ชาติเดียวก็ต้องก็คงจะ สั่งสมกันมาแล้วแหละจึงยินดีได้บันเทิงในการฟังธรรมได้ นะครับทั้งที่เนื้อหาประกอบด้วยไตรลักษณ์ดังกล่าว นะแต่ทีนี้ คนที่ มีปัญญาอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับว่า ก็คบหาบัณฑิตมานะฟังธรรมของบัณฑิตมาเยอะแล้ว นะทีนี้คนสัตว์โลกที่เป็นอย่างนี้มันมีน้อย ส่วนมากไม่ยินดีในการคบหาบัณฑิตเพราะฉะนั้น แม้เขาจะเป็นมีสัสสตทิฏฐิก็ไม่มีความคิดจะฟังธรรมอะไร นะครับ ก็ปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสของกิเลสอย่างเดียวเพลินไปแต่ละวัน เกิดจะสำนึกขึ้นมาบ้างก็เหมือนพวกอุเฉททิฏฐิตอนใกล้ตาย หรืออะไรต่ออะไรเกิดขึ้นซึ่งเป็นเหตุให้ก็เกิดความสลดใจขึ้นมาบ้างก็นิดๆหน่อยๆ <laughs> เป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ฟังหันมาฟังธรรมไม่ใช่เพราะมีมิจฉาทิฏฐินะ จะเป็นประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ เป็นเพราะ นะ เราเห็นโทษของทิฏฐิต่างหาก นะ จึงมา ฟังธรรมนะครับ แต่ว่ามีทิฏฐิเป็นปัจจัยก็ได้นะครับแต่เป็นปัจจัยโดยการที่เราพิจารณาเห็นโทษของทิฏฐิความเห็นผิด ว่าตราบใดที่ยังมีความเห็นผิดครอบงำอยู่ เราก็ดำเนินผิดทาง นะครับ ทางตรงซึ่งไปสู่ความสวัสดีเราไม่เดิน เรากลับไปเดิน เส้นทางอื่น นะที่ตรงไปสู่ความหายนะ นะมิจฉาทิฏฐิทำให้เราเป็นอย่างนี้ นะเรา รู้อยู่อย่างนี้ก็เพราะการฟังธรรมเหมือนกันแรกๆนะทีนี้สร้างความสะเทือนใจเราเป็นพิเศษเราก็เลยฟังติดต่อกันไป โดยคิดว่าการฟังนี้ มีส่วน จะมีส่วนในการที่ จะให้เราละมิจฉาทิฏฐิได้ในภายหลัง แล้วเราก็จะพบความสวัสดีไปตลอด ท่านถึงได้พูดถึงพระโสดาบัน ว่าเป็นผู้ไม่มีวันไม่มีอันจะ ตกไป ตกต่ำเป็นธรรมดา นะคือไม่ตกต่ำมันก็คือไม่ไปตกนรกอบายภูมิอีก นะครับทำไมถึงไม่ไปตกนรกอบายภูมิเหมือนคนอื่นๆซึ่งเป็นปุถุชน ตอบว่าเพราะท่านละมิจฉาทิฏฐิได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นไอ้กิเลสที่พาไปท่านทั้งหลายไปสู่อบายก็คือมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่อะไร นะ อย่าไปเพ่งเล็งถึงกรรม ชั่วต่างๆฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อะไรเลยนะครับ นะ <coughs> ว่าทำอย่างนั้นแล้ว เป็นเหตุให้ไปอบาย ซึ่ง แม้ว่าเป็นความจริงว่าฆ่าสัตว์แล้วก็เป็นเหตุให้เราไปอบายลักทรัพย์ก็เป็นเหตุให้เราไปอบายอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าใครใช้ฆ่า ใครใช้ลักทรัพย์ ใครที่หนุนหลังอยู่ นะซึ่งถ้าหากว่าเรากำจัดผู้ที่หนุนหลังได้แล้วล่ะก็ การฆ่าการขโมยการประพฤติผิดในกามอันเป็นความทุศีลทั้งปวงจะไม่มีเลยจะไม่เกิดอีกเลย นะใครทราบไหม ในเมื่อมีแต่ธรรมะไม่ใช่คนใช่สัตว์ จะกล่าวว่าเป็นใคร มิจฉาทิฏฐิ นะครับพอท่าน ละมิจฉาทิฏฐิได้ท่านจะเป็นคนที่มีศีลบริบูรณ์ นะ ก็เป็นคุณของพระโสดาบันอีกเห็นไหมพระโสดาบันท่านพูด ถึงคุณธรรมของท่านว่าเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์แล้วในศีล ทำไมถึงทำได้ ทำศีลให้บริบูรณ์ได้หมายความว่า ไม่ต้องมีจิตสมาทานรักษาศีลเลยก็เป็นคนมีศีลนั่นเรียกว่ามีศีลบริบูรณ์ ตอบได้อย่างเดียวว่าเพราะท่านละมิจฉาทิฏฐิได้ นะพอละมิจฉาทิฏฐิได้ ไม่ต้องเลยว่าต่อไปนี้เราจะไม่ฆ่าสัตว์ต่อไปนี้เราจะไม่ลักทรัพย์ต่อไปนี้เราจะไม่ประพฤติ ผิดในกามเป็นต้นนะครับ เพราะความคิดที่จะฆ่าเป็นต้นมันไม่เกิดอยู่แล้ว นะครับไปสมาทานไปทำไมนะครับก็ไม่เกิดอยู่แล้ว นี่ด้วยอำนาจของการละมิจฉาทิฏฐิได้ ทิฏฐินะเป็นตัวร้ายอย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไสยถาปิ ภิกขเวคูโถ อัปปมัตตโกทุกขันโทหติเอวะเมวะภิกขเว อัปปมัตตกันปิภวังณวันเนมิอันตมาโสอัญชราสังขาตมัตตัง แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ก้อนคูถคือก้อนอุจจาระแม้ก้อนเล็กๆก็มีกลิ่นเหม็น น่ารังเกียจฉันใดดูกระภิกษุทั้งหลาย ภพชาติ แม้เพียงนิดหน่อยโดยเฉพาะชั่วลัดนิ้วมือเดียวเราก็ไม่ขอสรรเสริญฉะนั้น นะครับ นะภพชาติจะเกิดสักชาติสองชาติในท่านยังไม่สรรเสริญเลย นะครับ <coughs> ไม่เห็นมันดีอะไรมันได้แต่ขันธ์ที่ไม่เป็นสาระมา แต่ว่าเทียบกับภพชาติของเรายังเป็นไปนับไม่ถ้วนอย่างนี้นะครับมันเพราะอะไร นะ มิจฉาทิฏฐิอีกเหมือนกันนะครับ ละมิจฉาทิฏฐิแล้วไม่ไปอบายแล้วก็จริงนะครับ นะ แต่ว่า ไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุให้ไปอบาย ก็จริงนะแต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น เป็นเหตุให้เรายืดเยื้ออยู่ในสังสารวัฏอีก นะครับ เป็นของที่น่ารังเกียจเหมือน ก้อนคูถท่านว่าอย่างนั้น นะฮะ พระโสดาบัน ละมิจฉาทิฏฐิได้ไม่ตกอบาย นะและยังมีผลอย่างนี้ต่อไปอีกคือจะเกิดอีกอย่างมากก็7 ชาติ ด้วยกำลังของกิเลสที่ยังเหลืออยู่นะครับที่เป็นไปเพียง7 ชาตินั้นก็ไม่ใช่อะไรกล่าวได้ว่าเพราะมิจฉาทิฏฐิท่านหมดไปแล้ว นะเป็นเช่นนี้ เนี่ยที่พูดมานี้ทั้งหมดนะครับก็เพียงเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่า มิจฉาทิฏฐิมันมีโทษเพียงอะไรนะครับ <coughs> เนื้อความส่วนที่เหลือเกี่ยวกับทิฏฐิก็จะไป กล่าวอีกทีในปริเฉทที่7นะครับ ซึ่งท่านเรียน พวกหมวดกิเลสต่างๆนะ กล่าวนั้นนะครับ ทิฏฐานุสัยนะ ในอนุสัย7นะอะไรอีกอะสักกายทิฏฐิสังโยชน์ในสังโยชน์10มีมิจฉาทิฏฐิเยอะแยะไปหมดหมวดธรรม ที่เป็นอกุศลดูเหมือนว่าจะมีทิฏฐิสมทบอยู่ด้วยเสมอนะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิอยู่บ้างไหมครับก็ถามซะก่อนได้ก่อนที่จะขึ้นมานะครับ โลภะทิฏฐิสี่ดวงที่มีทิฏฐิประกอบแล้วยังไงครับ อ๋อแต่ละดวงมีทิฏฐิเกิดครบทั้ง20ไหมนั่นแหละครับ ไม่หรอกครับ นะมันเป็นวาระเป็นครั้งเป็นคราว คุณวิสุทธ์ถามมาดีทำให้ผมนึกได้ว่ายังพูดไม่ ครบเกี่ยวกับสักกายทิฏฐิ20ท่านอย่าไปเข้าใจว่า ใน20เนี่ย เรามีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่นะ เรามีครบทั้ง20นะครับ เพียงแต่ว่าในบรรดา20เนี่ย นะซึ่งสงเคราะห์แล้วเป็นสองอย่าง นะ ย่อเป็นสองอย่างคือสัพพตทิฏฐิกับอุจเฉททิฏฐิเราจะมีอะไรออกหน้าแต่นั้นเอง นะครับ เราจะมีอะไรออกหน้าเอาก็จริงๆเรามีทั้งอุจเฉททิฏฐิทั้งสัตตทิฏฐิ นะครับใครมีอุจเฉททิฏฐิคนนั้นก็มีสัตตทิฏฐิด้วย ใครมีสัตตทิฏฐิคนนั้นก็มีอุจเฉททิฏฐิด้วยเพียงแต่ว่าคนนี้ นะคนอื่นก็กล่าวถึงว่าเป็นบุคคลอุจเฉททิฏฐิก็เกี่ยวกับว่าอุจเฉททิฏฐิของคนนี้ออกหน้า พูดถึงอีกคนว่าคนนี้เป็นสัตตทิฏฐิก็เกี่ยวกับว่าสัตตทิฏฐิของเขานั้นมันออกหน้า นะล้ำหน้ากว่าอุจเฉททิฏฐิก็เท่านั้นเองนะครับความจริงมี ทั้งสองอย่างหรือมีครบทั้ง20นะครับ แล้วก็ แต่ละอย่างใน20อย่างนะ จะเป็นไปจะครอบงำจิตนะ ก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยของเขา นะครับ อย่างในเวลาที่เราเปลี่ยนอิริยาบถนั่งเดินยืนนอน นะครับ พอนั่งลงก็เรานั่ง ยืนขึ้นก็เรายืนออกเดินก็เราเดินอย่างนี้มิจฉาทิฏฐิอะไรใน20เอาให้คุณวิสุทธิ์ช่วยคิด ตัวไหน เวลานั่งว่าเรานั่งอย่างนี้ นะครับ ใน20นั่นคืออะไร อะไร ก็เห็นรูปว่าเป็นเราสิเพราะอาการนั่งเดินยืนนอนนั้นเป็นรูปก็เห็นรูปว่าเป็นเรา นะครับ เวลาเห็นนะเราเห็นเราได้ยินอย่างนี้ นะ ก็เอานามว่าเป็นเรานะครับ ความจริงเห็นนะมันมีแต่นามขันธ์สี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับแต่ว่าอาการที่เห็นน่ะมันวิญญาณมันออกหน้ากว่านามธรรมอื่นแต่ที่จริงก็ถือเอาหมดนั่นแหละนะครับ อย่างนั้นก็ นับว่า ย่อมเห็นว่าวิญญาณเป็นเราคือจักขุวิญญาณเป็นเรา นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเห็นรูปว่ามีเรามั่งเอายกอีกอย่างอีกที <laughs> เช่นยังไง ย่อมเห็นว่ารูปมีเรา เราได้ยินก็เอาโสตวิญญาณนะ ก็เอาวิญญาณเป็นเราไง ย่อมเห็นว่าวิญญาณเป็นเราก็ข้อหนึ่ง แต่มันเกี่ยวกับวิญญาณ นะครับ เขาพูดเฉพาะรูป นะ นามขันธ์สี่ที่เหลือก็ใส่ ด้วยไว้รวมไว้ด้วยคำว่าเป็นต้น นะก็ต้องมานับ1 2 3 4อย่างเงี้ยทำนองเดียวกันนี้เลยอีก ย่อมเห็นว่า เวทนาเป็นเราย่อมเห็นเวทนาว่ามีเราย่อมเห็นเวทนาว่า ย่อมเห็นว่า เรามีในเวทนาย่อมเห็นว่าเวทนามีในเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับจนครบทั้งห้าขันธ์นะ ย่อมเห็นว่าเรามีในรูปอย่างนี้ นะครับ ก็ในปกติทั่วๆไปนะครับนั่งอยู่ไม่ได้มีปรารภจะใช้อิริยาบถไม่มีความคิดจะดูจะฟังอะไร นะครับ นะ อัตภาพนั้นแหละเป็นที่ตั้งที่อาศัยของเราเรามีอยู่ในอัตภาพนี้ ในรูปนี้ นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมีครบเลย นะครับ มีครบเลย ส่วนก็จะแสดง ส่วนว่าอาการไหนในบรรดาสี่อาการจะแสดงบทบาทนะก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ปัจจัยของเขานะครับ ไม่งั้นก็กลายเป็นว่า ปุถุชนนะ คนหนึ่งมีสักกายทิฏฐิ20อาการครบบางคน15เท่านั้นบางคนแค่5มันไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นสาธารณะว่ามีทั้ง20พักกันสัก15 นาที